เช้าที่แจ่มใส หมอกเยอะจัง หรือเราหรือเป็นเพราะเราปรับให้สายตาสั้นกันนะ ประกาศวันนี้วันหยุดแต่มีกิจกรรมให้นักเรียนทุกคนเข้าร่วม รวมตัวที่โคลอสเซียมในเวลา สิบโมง ตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่ง โอ้แล้วคนอื่นมีชุดไปเวทกัน มีฉันน่ะ มีฉันกับอาร์เทียสนั่งม่วงอยู่ตรงนี้ หืม
นี่นายไม่ไม่ใส่ชุดไปเวทเหรอ
เออ
นายนายไม่ร้อนเหรอ
ฉัน ฉันไม่มีน่ะ
อ๋อ
นายลืมเอาชุดมาเหรอ
ก็ ใช่ แต่พวกนายนี่ดีจังเลยนะมีชุดไปเวทเนี่ย
แต่ว่าฝากเขาแล้วกันนะ
ฉันมีสองตัว
นี่ชิโร่ชิโร่มีห้าสิบห้าสิบตัวน่ะ
ฉันมีเป็นสิบเลยล่ะ
หรือพวกนายกำลังจะขิงฉันอยู่ใช่ไหม
มันเยอะแยะเลยอะ
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อล่ะ
นั่นสิ
เราเหลืออีกชั่วโมงนึงงั้นเราลองไปเยี่ยมหอสองไม่ก็หอสามกันดีมาก
ไปสิหอหอสามอยู่ใกล้นี่
งั้น
เอ้ยหอสอง
เออ ใช่งั้นเราไปหอสอง
แต่หอสอบ
แล้ว
แล้วรีบไปหอสามแล้วไปโคลอสเซียมเลย
ชุด และชุดแต่ละคนนี่ดำๆขาวๆทั้งนั้นเลย
ได้แล้วก็เสี่ยมเลยได้เลย
ไปเราไปกันดีกว่า
งั้นไปกันเถอะ
เนี่ยอาจารย์ไปหอสองนะ
นั่นสินะ ขอเดินเล่นหน่อยแล้วกัน อยู่ต่อเลยได้ไหม คิดแต่ป่าต้มยำหม้อไฟ แต่ก็รู้งูกินไรไม่กินมันเลยวางไว้ตรงนี้ อยากจะถีบเจ้าหมาปัก กินทางบนลาผุดเดินตัวฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ อยากกินขนมปัง อ่า นี่คงจะเป็นท่าเรือ ท่าน้ำ พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยำยาก ออกทะเลไปหาปลามาฝาก แม่คุณขวัญใจคนยาก รับของฝากจากพี่ได้ไหม อยากได้เบ็ดตกปลาสักคันจัง จะได้มานั่งตกปลาชิวๆ ไม่มีอะไรจะทำให้สงบจิตสงบใจไปกว่าการได้ตกปลา แล้วก็ได้เสพธรรมชาติแบบนี้แล้วล่ะ แต่พูดถึงก็ว่างจัง อีกยี่สิบนาทีก็ ไอ้ก็เรียกรวมละ โอ้โอ้ มาทำอะไรกันตรงนี้
ไหมคุณพอจริงด้วย
เมื่อคืนนายไปไหนมาเจ้าบาคาร่า
เดี๋ยว เดี๋ยวใช่เดี๋ยว
เออผมก็เดินหาพวกคุณอยู่นี่ไงเดินหาห้องเราอยู่
แต่
สวัสดีครับคุณคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
แล้วคุณ
เออสวัสดีครับ ฉันชื่อพอส แล้วนายอะจากห้องสามใช่ไหม
อ๋อ ห้อง เดี๋ยวนะ
คุณอยู่ห้องไหน
เราควรเดินกลับได้เลยนะ
อ่าคนนี้ชื่อดาฮะ
ดาเหรอ
รานิโก
ดานิโกะฮะ
เป็นชื่อที่เจ๋งดีนี่
ก็คนนี้ชื่อบีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าคนแล้วก็คนนี้ชื่อพอนะฮะ เขาจะเป็นมนุษย์แล้วก็เนื้อแน่นมากเลย
โอ้ my god
ฉันกินไม่ได้นะ
เอ๊ะเอ่อโอเคฮะ
นี่
พอส
คุณมีเลือดไหมครับ
อย่ามาอะไรเหรอ
มีเลือดไหมครับ
ไอ้บาคาร่ามันจะกินฉัน
เอ๊ะ
กินฉันด้วยแหละ
เอ้ยไมไมนายเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้น่ะ
เออเรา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 ควรไปที่คอลอสเซียมก็ได้เลยนะครับ
เออแต่ว่าเหลือยี่สิบนาทีนี่ก่อนเขาจะเข้าแถว
สิบนาทีด้วยซ้
อันอยู่แล้วล่ะ
นั่นสิสิบเอ็ดนาทีตั้งหากละ
โอ้คนมารวมตัวกันแล้วแฮะ
น้ำหนักเยอะอาจารย์
ทำไมเธอต้องใส่ชุดเมดด้วยเหรอ
นี่ไม่ใช่ชุดเมดสักหน่อย มันคือชุดไปเวทต่างหาก
แล้วเข้าแถวแล้วไม่ใช่เหรอ
เอา นี่
โอเค
นี่อาเทียนเหรอเนี่ย
สงสัยกับรสนิยมของเธอแล้วกันนะ
ให้พวกแกนะเข้าแถวได้แล้ว
เข้าแถวเข้าแถว
หัวหน้าไปตั้งแถว หัวหน้าไปตั้งแถว
หอสามทุกคนเรียงแถวมา
นั่นสิถ้าเขาอยู่ข้างหลังแล้วกันนะ
วันนี้เรามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนทำกันนะ ให้นักเรียนหาของสามชิ้นแต่ละรอบมีสี่รอบให้พวกแกหา แล้วนำมาส่งอาจารย์ภายในวันนี้ แต่ว่าพวกแกห้ามทำร้ายคนอื่น และถ้าพวกแกเผลอฆ่ากัน พวกแกจะถูกลงโทษอย่างหนัก
ก็ยุติธรรมดีนี่
อะไรนะคำสั่งเบื้องบนมาแล้วเริ่มเที่ยงสิบหาของสี่ชิ้น
ไม่มีคำใบ้ซะด้วย
แล้ว
ไม่มี
ของอะไรบ้างนะ
เว้นแต่เบื้องบนเขาจะสั่ง เอาละไป standby ได้เลยทุกคน
ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้
แต่เราเป็นหวัดนะ
มาครับห้องหนึ่งห้องหนึ่งมานี่
ก็มีสิทธิ์เป็นอยู่แหละ
เอ่อห้องหนึ่งฮะ
เฟียสฉันเฟียสอยู่วิเวียนนะแยกกันไม่ได้
ผมรู้ว่าทุกคนแข็งแกร่งนะ แล้วก็พยายามออมมือหน่อยนะ
นี่นายฉันว่ามันน่าจะอยู่ในบ้านร้างแน่เลย ฉันว่า
อ๋อมันมี
ที่แรกเลย
ฉันห่างไกลจากเขาก็แข็งแกร่งเลยล่ะบาคาร่า
สี่สี่
สาม
สี่
คนหนึ่งนู่นนู่นนู่น
สามไม่ใช่เหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เด็กเด็กเด็ก
เอ่อเรื่องหาของ
จารย์จะช่วยพวกเราดีไหม
ช่วยครับช่วยอาจารย์ช่วยอาจารย์ช่วยได้
จารย์ใบ้ไม่ได้เพราะจารย์ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่
เอ๊ะ
จารย์มีวิธีพวกแกเลือกก็คือเราแยกกันไปเป็นกลุ่มๆและแยกกันหา
เราเราแบ่งกันสี่กลุ่มสี่แม่เรามีของสี่ชิ้นครับ
เอ่ออาจารย์ฮะ เรื่องหาของ เออผมนะอะไรก็ได้ฮะ แต่
ไอ้กลุ่มอื่นเขาไปกันแล้วดีกว่าอ๋อยัง
โจมตี
อยู่นู่น
ฝ่ายตรงข้ามนี่ ผมว่าให้ทุกคนในห้องช่วยยั้งมือไว้หน่อยก็ได้นะฮะ เอ๊ะ
เขาพูดถูก
จะยั้งมือทำไมลูก
เอาอาจารย์
นี่อาจารย์
ถ้าเอาถึงดาวนี่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
เห็นดาวก็แค่เห็นดาวเอง
อาจารย์เรารีบไปหา
ฟังนะ
อาจารย์หนูว่ารีบหาไหมเขาไปกันหมดแล้วนะ
เออพวกเราไปหา
นาทีเดียวนาทีเดียวไป
แป๊บนึง
อาจารย์ฮะ
สาม
อาจารย์
ห้องหนึ่ง
เออไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว พร้อม
พร้อม
เอาไป
อาจารย์อาจารย์ฮะขอคุยด้วยหน่อย อ่างั้นก็เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนดีอะ
นั่นสินะ
ไม่คืออะไร
เอ๊ะเดี๋ยวอาจารย์
ไม่คืออะไรแล้วหน้าตาของมัน
เอ๊ะ
คำใบ้เขาบอกว่าเป็นของมีค่า
โอ้โห
แล้วก็เป็นธรรมชาติคำใบ้ธรรมชาติ
ใช่ของหวานไหมใช่ของหวานไหม
เออไม่ใช่ แล้วเขาก็บอกธรรมชาติน่าจะอยู่ในป่าแล้วมั้ง
ใช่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 
อะไรเหรอ
เออผมอาจารย์ไม้ผมแอบถามอาจารย์ไม้สองคนฮะอาจารย์แกบอกว่าอยู่ในพื้นที่สีฟ้าน่ะ
อยู่ในพื้นที่สีฟ้า น้ำที่ไหนมีน้ำ
อ่ะเดี๋ยวสิตรง
แถวบ้านแถวแถวแถวบ้านเราหรือเปล่าฮะแถวหอพักเรา
เดี๋ยวสิ
มีสระน้ำแล้วก็ท่าน้ำ
มันมีท่าน้ำของหอสามแล้วก็น้ำพุสองจุด
เอ๊ะงั้นเราไปดูน้ำพุตรงเอ่อแถวแรกเลยไหมฮะที่แรกที่เราเคยเห็น
ที่ใกล้แรกของเราสุดคือตรงท่าน้ำตรงนี้
เดี๋ยวฉันไปดูท่าน้ำให้ก็หอสองเหรอ เดินกลับมาตรงนี้แสดงว่า อาจจะไม่มีก็ได้นะขนาดเจ้าพวกนั้นเดินกลับมาเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะคือ แต้มเหรอหรือโดนหักคะแนน แต้มอย่างวะ ห้องสามอ๋อ ห้องสามหาได้เยอะกว่าเอ้ยยินดีด้วยยินดีด้วย แล้วใครมันมา easy วะเนี่ย มันน่าตีไหมเนี่ย
หอหนึ่งนี่มันดีจริงๆนะได้มองดูดาวตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ฮะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมานั่งดูดาวอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นหมู่บ้านผมนี่ก็คือผมมาไม่เห็นข้างนอกอย่างนี้แน่
ไม่ใช่ว่านายอยู่ใต้น้ำเหรอ
ใช่ฮะก็อยู่ในน้ำแล้วก็มองไม่เห็นไอ้พวกนี้ไอ้เกล็ดน้ำตาลอย่างนี้
มันไม่ใช่เกล็ดน้ำตาลสักหน่อย เจ้าพวกนี้เรียกว่าดาวอ่ะ
เฮ้ยเกล็ดน้ำตาลก้อนใหญ่
เออถ้าหมายถึงนั่นแล้วก็เขาเรียกดวงจันทร์
อ๋อ
นี่คิดจะโต้รุ่งทุกวันเลยหรือไงวะเนี่ย
เอ๊ะคุณจะนอนอยู่เหรอฮะนี่เอ่อจะเช้าแล้วนะ
เช้าบ้าเช้าบออะไรแล้วขอนอนสักนิดนึงขอร้องละ
ตีห้าแล้วนะตื่นได้แล้ว
ฉันตื่นทั้งคืนแล้ว
อ้าวหอหนึ่งคนมารวมตัวหน่อยดิ
นั่นไงฮะผมว่าแล้ว
อ้ายฉันเพิ่งได้นอนเมื่อกี้นี่เอง
ห้องโถงหน่อย
เอาจริงเนี่ย วันนี้ฟรีใช่ไหม วันนี้พวกนายจะทำอะไร
ต้องทำอะไรเหรอวันนี้น่ะ
เออวันนี้ฟรีน่ะวันอาทิตย์
ฉันควรทำอะไรเนี่ย
วันนี้ผมนายเหมือนเชอรี่เลย
เออคุณพอดฮะนี่ฮะสาหร่ายย่างเอาไปฮะ
เออขอบคุณ
เพิ่งอยากได้เพิ่งอยากเอาไปให้วัว
เดี๋ยวนั่นตลกดีนะ
ไปไหนเหรอ
เจ้าเนี่ย
ไม่นะฉันไม่อยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่เพราะว่ายายนี่มันจ้องจะกินฉันตลอดเวลาเลยนะ
แต่ก็ดูเป็นคนที่เพี้ยนดีนะ
แกชอบคนเพี้ยนหรือไงนะชอบยายนั่นหรือเปล่าเนี่ย
เออขอคัดค้าน
หรือว่าชอบฉัน
ไอ้ไอ้ก็พูดเกินไป
แหม
แหม
ว่าแต่จะไปไหนเหรอ
นั่นสิ
อันนี้จะไปไหนกันครับเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไหนกันหรอกก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยวันนี้
แหมไหนๆก็เป็นวันอาทิตย์ถ้าอยากเห็นอะไรสนุกๆก็ไปโคลอสเซียมกันสิ
วันนี้เรามี ตัดสินแล้วก็หลังจากตัดสินเสร็จเราก็จะซ้อมเลย
เอาละ พร้อมหรือยังไอ้ขาวไอ้ดำ พร้อมแล้วไหม ส่งเสียงหน่อย เอาเริ่ม เอออย่างนั้นเลย ไอ้ไอ้ดำเอามันไอ้ดำเอาเสียแรงที่เชียร์เว้ย
ผลเป็นเอกฉันท์
ตัดสินกันเร็วจัง
ผู้ชนะได้แก่เธอชื่ออะไรประกาศชื่อของเธอ
ผู้ชนะได้แก่ไอ้ขาวพ่อครัวรีบเร็วไรนี้จะตายแล้ว
อาจารย์แกล้งผมอาจารย์
แล้วไม่
เอาบัง เออ ขอโทษครับ เออ โอ้
เฮ้ย มานี่ได้ไงเนี่ย
เออฉันแค่มายืมใช้ห้องน้ำเฉยๆอ่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นหอสามด้วยล่ะ
ถ้าในป่ามันก็กระไรอยู่
เอ๊ะผู้ชายเขาก็ทำไปนะปกตินะ
ฉันเออฉันสนเรื่องสุขอนามัยมากกว่า
นี่
หืม
เออ ฉันไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นนะเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือคือพึ่งจะบอกว่า ตอนพึ่งปิดตาพึ่งจะพึ่งจะแบบว่าเหมือนใช้สมองได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเกิดพึ่งเปิดตาพึ่งจะพึ่งจะใช้สมองได้เต็มที่
เจ๊บ้านี่พูดอะไรน่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วยายนี่ตลกดีนะ
ตลกก็บ้าสิ
อืม
ฉันฟังไม่รู้เรื่องนะ
ใช่คือพึ่งพึ่งพึ่งถ้าอยากให้พึ่งจริงจังก็ได้ก็ก็เดี๋ยวพึ่งเปิดตาให้
เปิดสิ
ไอแกแป๊บนึง สวัสดีค่ะ
โอ้ชิบหายแล้วใคร
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
วะเนี่ย
ฮะ
แต่นี่ใช่
คนละคนเลย
ใช่
คนละคนนี่
คนเดียวกันนะคะ
เอ๊ะ
ชื่อยูคาริไอโกะค่ะ
อ้าวทำไมเมื่อกี้ชื่อพึ่งล่ะ
ชื่อเล่นเขาไง
ฉันก็ไม่รู้
ชื่อเล่นเหรอ
ชื่อพึ่งเป็นชื่อเล่นที่เรียกง่ายกว่าค่ะ
ตกลงต้องเรียกว่าอะไรเหรอ
เรียกพึ่งดีสุดแหละ
เรียกพึ่งเหมือนเดิมก็ได้นะคะ
โอเค
ลูกอมไหมคุณพอส
อะอะไรเหรอลูกอม
ลูกอม
อ่ะขอสักหน่อย
แล้วคุณล่ะพึ่งคุณยามะ
ก็น่าอร่อยดีนะคะ
เอามาสิ
เงียบ
ไปคาเฟ่กันไหมน่ะ
คาเฟ่ ได้ดิ
ก็ดีนะคะ
เธอจะมาด้วยเหรอ
อยากไปด้วยนะคะ
อยากไปก็ใส่ชุดเมดให้ฉันดูหน่อยสิ
สักครู่นะคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
จะใส่จริงเหรอ
ทำไมใส่ง่ายจังน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้นะ ข้างหลังมี
นี่หลับตา
ค่ะ สักครู่นะเดี๋ยวมานะ
ปิดตา
ปิดอยู่ปิดอยู่ เอ๊ะข้างหลังนาย นี่
นี่
นายชอบแนวนี้อย่างนั้นเหรอ
เรียกฉันว่า นายท่านอย่ามาได้ไหมนะ
ในท่านยามะครับ
เออไม่นะช่วยด้วยฉันเขินว่ะ
นายเขินกับอะไรแบบนี้อะนะยามะ
คุณเซตี้ฮะอยู่บนนั้นเหรอ
โทษที เอ้ยเอ้ยเสียงไอ้บ้านี่ดัง
คนเต็มเลย
ดังจังเลย
น่าจะตะโกนมาจากข้างนอกอะไร
เฮ้ยไอ้บ้าหยุดพูด แกเสียงดังเกินไปน่ะ
ปกตินะเอ๊ะเดี๋ยวนะคุณพอสเข้ามา
แกเสียงดังมากเลยแป๊บนึงนะ
โอ้ผมมีของมาให้คุณเซตี้น่ะผมอยากได้สาหร่ายนะเฮ้ย
อ่า คือว่าเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ
เอ่อ
น่ารักแล้วเนี่ย
นี่
หืม
ยายนั่นเปลี่ยนจริงแฮะ
ใช่
ก็น่ารักดีนะเนี่ย
ทำไงดีอ่ะ
ไหนวาวุ่นเหรอ
ใครเป็นสั่งให้ทำเนี่ย
อ่า
ฉันไม่ได้ว้าวุ่น
อุ้ยตกใจ
ฉันแค่
คุณ
อยากให้ยายนี่ไปด้วยฉันบอกว่าให้ไปใส่ชุดเมด
ยูมะนะคะ เอายามะใช่ค่ะ
เฉยๆน่ะ
ขอโทษนะคะ
คุณ คุณยามะคุณสั่งให้เอ่อคุณผู้หญิงคนนี้เขาแต่งตัวอะไรเนี่ย
ก็แค่ชวนซะสิ
เปลี่ยนกลับก่อนดีไหม
ฉัน
ผมว่ามันไม่ดีเลยนะ
ฉันฉันไม่คิดว่ายายนี่มันจะเอาจริงน่ะ
เอ่อเขาบอกว่าจะพาไปคาเฟ่ แล้วเขาบอกว่าให้แต่งชุดเมดก็เลยใส่นะคะ
โอเคฉันว่าความผิดนายแล้วพวกเราไปคาเฟ่กันไหม
งั้นเอาเป็นว่านายพายายนั่นไปคาเฟ่แล้วกันนะส่วนฉันก็
เอ้ยคาเฟ่อยู่ไหนไม่เคยไป
อ่ะ
เอ่อ ไปก่อน
ไม่ต้องหนีเลยยามะ
อื่นล่ะ
ฉันไม่รู้แฮะ
เออ กลิ่นคุณยามะมันทำให้ผมน้ำลายไหลนะขอโทษนะ
นี่นายก็จะกินเขาเหรอ
เอ๊ะ ผมขอโทษฮะแค่ตอนนี้รู้สึกหิวไป
อย่ามาใกล้ฉันไอ้บ้า
เอ๊ะแค่กลิ่นคุณน่ากินเองนะ
เอานะยามะถึงเจ้านี่จะตลกแต่เจ้านี่ฉันรับรองว่าเจ้านี่ไม่กินนายหรอก
ไม่เอาน่ะ เชื่อไม่ได้
แต่พูดจริงๆนะ
เออผม
เชื่อไม่ได้น่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
เอ๊ะ เออสวัสดีฮะ
ว่าไงสุดหล่อ
อุ๊ยเขินจังเลย
นี่ว่าแต่ยายหัวแดงไปไหนเหรอ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันฮะผมก็จะไปคาเฟ่แต่คุณเซตตี้ผมไม่รู้เหมือนกันฮะงั้นผมว่าไปคาเฟ่กันดีกว่าฮะคุณเอ่อพวกเราสามคนนี้ไปคาเฟ่ดีกว่า
ฉันแค่ฉันแค่รู้สึกว่ายายนั่นดูเศร้าน่ะฉันแค่อยากจะ
อ๋อ
ว่าแต่ยายนั่นไปไหนเหรอ
ยายนั่นเป็นแฟนนายหรือไง
เปล่าอาจารย์แค่ให้ดูแลน่ะ อาจารย์บอกว่าฝากฉันดูแลยายนั่น
และนายก็รับปาก
และต้องเป็นฉันเท่านั้นด้วย
เอ๊ะไม่ใช่คุณจะรังแกเขา
หืม
ฉันจะรังแกทำไม ฉันเคยรังแกนายหรือไงน่ะ
ว่าหนูหนูมาทำอะไรตรงนี้นี่
ลบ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 
มามามาทำอะไรตรงเกตตรงนี้นี่พวกหนูหนูอะ
มาทำอะไรกันที่นี่
อ่า
ตามหาคนน่ะ
ตามหาคนฮะ
ใครอะตามหาใครนี่
อ่า
เงือก
เอาเงือกห้องสาม
เงือกฮะเป็นผมผมแดงๆตา
โอ้โหนี่มัน
ม่วงๆอ่อนๆฮะ
ไม่อยู่แถวนี้มั้งนี่นี่มันดาราศาสตร์กับห้องพักรปภนี่
นี่มันสามไตรเทพชัด
กับห้องพักเชฟ
โอเคงั้นไปที่อื่นดีกว่า
ๆนี่มันสามก๊ก
เอ๊ะ
เราไปดูแถวน้ำดูไหม
เออเป็นไม่ได้อาจจะไปหาขุดหอยกินก็ได้
ใช่เห็น อ่าคนที่มาใหม่เขาบอกว่าเป็นขวด
อะ
เฮ้ย
มานะ
นี่ไงเจอละนี่ว่าแต่เธอเป็นอะไรน่ะ
เปล่าค่ะ
เธอดูเศร้านะ
ขอตัวก่อนนะ เปล่า
เอ๊ะ
นายตามไปดูเธอหน่อยไหม
ได้เลยนะ แล้วพวกนายจะทำอะไรต่อเหรอ
เอ๊ะ
ก็ อาจจะกลับหอแล้วมั้ง
อ่า
ไว้เจอกัน
ดูแลเธอดีๆด้วยนะ
คือมันจะฝนตกให้ได้ทุกวันเลยหรือไงวะ ฮะ เอ้ยจะฝนตกบ่อยเกินไปละ เอ อาร์ เอ อาร์ นี่ก็คือจะตกให้ได้ นี่มันหน้าฝนเหรอ ทำไม โบยโบยโบย โอเค ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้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 